โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINEเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาบอกแล้วกันนะครับว่าหาเพชรยังไงให้มีเยอะๆนะครับหลายๆคนนะครับถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับเออผมก็เลยวันนี้เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูแล้วกันนะครับใน วิธีการหาเพชรของผมเนี่ยว่าผมหาวิธีไหนบ้างนะครับเอาวิธีแรกที่ทุกคนทำได้กันเลยนะครับวิธีที่หนึ่งนะครับอ่าภารกิจนะครับนี่ภารกิจตรงนี้นะครับสิ่งแรกที่ทุกคนทำได้เห็นไหมมันจะมีได้ห้าสิบเพชรเนี่ยลงแชมเปี้ยนลีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันครบนะครับทำให้ครบทุกวันนะครับอ่ะมีเนี่ยเห็นไหมก็จะได้สิบเพชร เนี่ยเนี่ยภารกิจมีสิบเพชรเนี่ยวันนี้ห้าสิบนะครับได้ห้าสิบแล้วนะครับได้ห้าสิบแล้วก็รวมกับลูกบาศก์อีกเนี่ยได้สามสิบแหละลูกบาศก์ขั้นต่ำอ่ะเปิดขั้นต่ำอ่ะจะได้สามสิบนะครับวิธีแรกที่จะหานะก็คือนี่แหละภารกิจรายวันนะครับเดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะครับว่าแต่ละวันนะครับได้กี่เพชรอันนี้ผมเก็บสถิติมาแล้วนะครับในเก็บมาประมาณสองอาทิตย์นะครับดูดูมาประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับอืม วันจันทร์นะครับทำภารกิจพวกนี้นะครับจะได้หกสิบเพชรนะครับวันอังคารแปดสิบนะครับวันพุธหกสิบ แล้วก็วันพฤหัสแปดสิบนะครับวันศุกร์สามสิบครับแล้วก็วันเสาร์แปดสิบแล้วก็วันอาทิตย์สามสิบนะครับก็ถ้าทำครบทุกอันทุกวันนะครับก็จะได้อยู่รวมๆนะครับ ทั้งอาทิตย์หนึ่งนะครับจะได้สี่ร้อยยี่สิบเพชรนะครับอ่าอันนี้นะครับได้สี่ร้อยยี่สิบเพชรแล้วก็ยังมีภารกิจรายสัปดาห์อีกนะครับอ่ารายสัปดาห์นะครับนี่คืออ่าเห็นไหมเนี่ยเล่นแชมเปี้ยนลีกครบอ่าหนึ่งร้อยก็เล่นครบเก้าครั้งก็ได้หนึ่งร้อยเพชรนะครับแล้วก็มีอะไรอีกนะมีเล่นนี่โดมิโนนะครับโดมิโนนะครับเล่นก็ครบสิบห้าครั้งก็จะได้อีกหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็มีรางวัลเนี่ยเก็บพวกนี้ให้ครบเนี่ยจะได้อีกสองร้อยนะครับสองร้อยนะครับแล้วก็รวมจากลูกบาศก์อีกเนี่ย ลูกบาศก์อีกเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยได้สามเพชรนะสามสิบเพชรนะครับ รวมๆภารกิจรายสัปดาห์เนี่ย จะได้อยู่ที่สี่ร้อยนะครับสี่ร้อยสามสิบนั่นเองนะครับจะได้อยู่ที่สี่ร้อยสามสิบเพชรนะครับผมอ่ะอันนี้เอาไปรวมกันนะครับจะเป็นทั้งหมดนะครับไอภารกิจแค่เราทำภารกิจให้ครบนะทั้งอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราจะได้เพชรทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ผิดปะวะ เออไม่ผิดหรอกมั้งใช่ไหม หนึ่งพัน โอ้ยไม่ใช่หนึ่งพันหกสิบเพชรพูดผิด <laughs> เออ หนึ่งพันหกสิบ เพชรนะครับถ้าเราทำ ทุกวันน่ะให้มันครบนะครับก็จะได้แล้ว หนึ่งพันหกสิบ เพชรนะครับแล้วก็อันที่สองนะครับสิ่งที่ทุกคนทำได้นะครับแล้วก็คืออะไรนะเดี๋ยวผมเปิดก่อน อ่ะนี่นะครับก็คือ ครอบครัวนั่นเองนะครับ ภารกิจนะครับครอบครัวนะครับก็คือ ถ้าเราอยู่ครอบครัวไหนเนี่ยถ้าได้เวลสิบเนี่ยการันตีขั้นต่ำเนี่ยผมจะพูดถึงขั้นต่ำนะผมจะไม่เอาว่าทุกคนบางคนอาจจะเปิดได้ห้าร้อยหกร้อยแต่ผมจะเอาขั้นต่ำที่ได้ขั้นต่ำที่ได้นี่คือรางวัลครอบครัวเวลสิบเนี่ยจะได้รางวัลอยู่แล้วเนี่ยสามร้อยเพชรนะครับของเลเวลสิบนะครับจะได้อยู่แล้วสามร้อยนะครับแล้วเปิดลูกบาศก์เนี่ยอย่างต่ำจะได้สองร้อยเพชรอ่ะได้ห้าร้อยนะครับอ่ะได้ห้าร้อยนะครับแล้วก็แค่นี้นะครับรางวัลครอบครัวนะครับขอให้เราอยู่ครอบครัวที่มันเลเวลสิบนั่นเองแล้วก็ช่วยเราก็ช่วยเขาเก็บแจนะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจจะอยู่ครอบครัวผมนะครับอ่ะตอนนี้ว่างอยู่สองที่นะครับมีคนมาขอเข้าแล้วที่หนึ่งนะครับตอนนี้ว่างอยู่สองที่นะครับเวลสิบแทบทุก week นะครับเก็บแจร้อยยี่สิบแจแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรมากนะครับถ้า week ไหนก็หยวนหยวนกันไป week ไหนอาจจะมีแบบหกสิบ เจ็ดสิบบ้างแต่ก็ขอให้เก็บนะครับเออช่วยๆกันนะครับเออถ้า week ไหนแบบเราไม่เก็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็หยวนหยวนกันได้นะครับก็คือได้หกสิบสมมติว่า week นี้เราไม่ค่อยว่างเรามีภารกิจอะไรหลายๆอย่างก็คือขอให้เก็บหน่อยสักนิดนึงไม่ใช่เป็นศูนย์นะครับมันจะเอาดูเอาเปรียบเพื่อนเกินไปนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ทักผมเข้ามาได้แล้วก็กดสมัครเข้ามาได้นะครับว่างสองที่นะตอนนี้นะครับขออย่างต่ำเก็บหนึ่งร้อยยี่สิบแจถ้าอาทิตย์ไหนไม่ว่างก็นั่นแหละขอให้เก็บสักหกสิบ ห้าสิบอย่างเงี้ยก็ขอให้เก็บหน่อยนะครับโอเคเนาะหรือถ้าใครไม่เก็บเลยประมาณผมจะดูประมาณสองอาทิตย์แล้วผมก็จะเตะออกเลยนะครับถ้าแบบเราไม่เก็บเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางอาทิตย์อะเราอาจจะไม่ว่างอะไรอย่างงี้ก็เข้าใจนะครับบาง อาจจะติดภารกิจจริงๆนะครับเออ โอเคนะครับสิ่งที่เราทำได้เป็นอย่างที่สองนะก็จะได้ห้าร้อยเพชรนะครับนี่คือขั้นต่ำนะครับนี่คือขั้นต่ำ นะครับเออแล้วก็ผมลืมพูดถึงอ่ะลูกบาศก์ด้วยเนี่ยลูกบาศก์ไอเนี้ย เออผมรวมไปแล้วแหละเมื่อกี้ผมรวมไปแล้วผมรวมในคลิปเมื่อกี้ไปแล้วไง หนึ่งพันหกสิบ เพชรอ่ะเออแล้วลูกบาศก์มันจะได้ขั้นต่ำสองร้อยสิบเพชรไงนะครับเออขั้นต่ำมันจะได้สองร้อยสิบเพชรที่เปิดลูกบาศก์อ่ะแต่จริงๆผมเอาพูดถึงขั้นต่ำนะจริงๆเราเปิดอ่ะได้เยอะกว่านั้นอยู่แล้วบางทีก็มีห้าสิบเพชรบ้างเจ็ดสิบเพชรบ้างแต่ผมจะพูดถึงขั้นต่ำนะก็คือทำภารกิจพวกนี้ครบทั้งหมดเนี่ยแต่ละรายวันนะครับจะได้ที่สี่ร้อยยี่สิบนะครับลูกบาศก์ได้เปิดขั้นต่ำเจ็ดลูกคือสองร้อยสิบเพชรนะครับแล้วก็ภารกิจรายสัปดาห์ก็คือสี่ร้อยสามสิบเพชรรวมกันก็จะเป็น หนึ่งพันหกสิบ เพชรนะครับแล้วก็อันที่สองนะครับครอบครัวนะครับได้ห้าร้อยนะครับเรามาดูอย่างที่สามกันนะครับสิ่งที่คนทำได้นะครับแต่บางคนมันอาจจะยากนิดนึงอ่ะนี่คือการเล่นแชมเปี้ยนลีกนะครับเล่นครบเนี่ยถึงเก้า win นะครับเราจะได้ทั้งหมดเก้าร้อยเพชรนะครับคือจะได้ตรงนี้สองร้อยนะครับตอนจบเราจะได้อีกอ่าเจ็ดร้อยนะครับตอนเราจบอ่าก็จะได้ตรงนี้อีกเก้าร้อยเพชรนะครับสิ่งที่คนทำได้นะครับเออก็นี่นะครับก็ไปทำกันบางคนอาจจะได้ดีไม่ค่อยโหดลงไม่ไหวจริงๆอันนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆนะครับเออส่วนวิธีที่เท่าไหร่ละเมื่อกี้วิธีที่ไหนที่สามป่ะ สามมั้งเออส่วนวิธีที่สี่นะครับคือการโกยเพชรนั่นเองนะครับโกยเพชรเนี่ยก็คือโกยเพชรเนี่ยอาทิตย์หนึ่งจะมีสองวันนะครับจะมีสองวันแต่บางวันบางอาทิตย์ จี เอ็ม อาจจะมีโกยเพชรพิเศษเพิ่มขึ้นมาให้นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะตีขั้นต่ำไปแล้วกันนะครับโกยเพชรเนี่ยขั้นต่ำผมตีไปวันละพันแล้วกันนะครับวันละพันจริงๆบางวันก็ได้พันเก้าบ้าง บางวันพันหกบางวันพันสี่แต่ผมจะตีขั้นต่ำให้แล้วกันที่ผมโกยคือขั้นต่ำอ่ะได้วันละพันนะครับตีไปอาทิตย์หนึ่งมีสองวันก็คือจะได้ สองพัน เพชรอันนี้ผมตีไปแค่ขั้นต่ำนะเออจริงๆมันได้เยอะกว่านั้นนะครับ สองพัน เพชรนะครับในการโกยเพชรนะครับโกยเพชรก็คือผมทำคลิปสอนไปแล้วนะเพิ่ง สองสาม คลิปที่มาเนี้ยไปดูได้นะครับใช้สีหน้าจอนะเปิดสีหน้าจอเปิดสี ไอ ดี นั่นเองนะครับเล่นสี ไอ ดี นะครับอ่าก็สำหรับใครอยากรู้ว่าโกยเพชรยังไงครับไปดูได้นะครับคลิปเพิ่งลงไปได้ไม่กี่วันสามวันสี่วันเองมั้งนะครับเออไปดูได้นะครับวิธีที่สี่นะครับคือการโกยเพชรนะครับผมก็ส่วนวิธีที่ห้านะครับสำหรับผมเนี่ยสำหรับผมนะครับคือ โหมดโดมิโนนะครับอ่านี่นะครับคือเล่นโหมดโดมิโนนะครับผมเล่นทุกวันนะจริงๆบางคนอาจจะแพ้จริงๆผมว่าเออมีวิธีทำของผมมาแหละนะครับเออนะครับก็คือเล่นโหมดโดมิโนนะครับก็คือ ทำนะครับก็ขั้นต่ำผมได้วันละร้อยนะครับแต่ขั้นต่ำผมได้วันละร้อยแต่บางวันก็ได้สองร้อยสามร้อยแต่ผมตีขั้นต่ำนะให้วันละร้อยเล่นโดมิโนผมจะได้ทั้งหมดประมาณ ก็เจ็ดวันก็ตีไปเจ็ดร้อยละกันจริงๆโอ้ยได้เยอะจริงๆได้สองสามร้อยเพชรอะบางวันอะสองสามร้อยสี่ร้อยบ้างก็แล้วแต่นะครับสองร้อยสามร้อยนะครับส่วนมากจะอยู่ประมาณนี้ส่วนมากผมจะแต่ละวันผมจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยสามร้อยนะครับวันละร้อยเนี่ยจะมีส่วนน้อยที่ได้นะครับบางวันนะครับเออก็ดีมาดูได้นะครับสถิตินะครับถ้าใครไม่เชื่อนะผมเล่นนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะว่าสถิตินะครับว่าผมเล่นโดมิโนจริงๆนะไม่ได้แบบเออไอ้นี่นะนี่นะครับโดมิโนนะครับผมจะเปิดสถิติให้ดูนะครับอ่ะนี่เล่นมาสอง week นะครับเล่นมาสองสัปดาห์นะครับอ่ะชนะไปสิบเจ็ดเกมนะครับแพ้ไปสามเกมนะครับก็คือเล่นมามามันมีเพิ่งมาอัปเดตมาสองวันนะครับวันนี้ก็เพิ่งวันพุธเองนะครับเออก็เล่นมาแล้วสิบเกมสิบเกมนะครับนี่ก็คือชนะนะครับนะหรือใครไม่ดูเดี๋ยวผมเข้าให้ดูเนี่ยเนี่ยนะครับคือเล่นไปแล้วนะครับครบแล้วนะครับอ่าสิบเกมนะครับวันนี้นะครับก็ได้ประมาณตีขั้นต่ำก็คือหนึ่งร้อยนะครับเจ็ดวันก็คือเจ็ดร้อยนะครับเออจริงๆผมผมรับดันโดมิโนนะแต่ว่า ผมไม่ค่อยว่างนะครับผมไม่ค่อยว่างตอนนี้ผมรับลูกค้าอยู่แค่คนเดียวสองคนเองนะครับที่เล่นนะครับก็คือผมได้รับ เอ่อเล่นให้ลูกค้าก็คือดันโหมดโดมิโนแล้วก็เล่นแชมเปี้ยนลีกให้ลูกค้าอะไรประมาณนี้นะครับถ้าลูกค้าที่ไม่ลงเองแชมเปี้ยนลีกนะครับผมก็จะเล่นลงให้นะครับสำหรับ ไอ ดี ที่เขาพอเล่นได้พอโหดหน่อยนะครับเออนะครับสำหรับลูกค้าที่เขาไม่ลงผมก็จะลงให้ทั้งอ่าโหมดโดมิโนแล้วก็แชมเปี้ยนลีกนะครับเออสองโหมดนี้นะครับก็ตีไปเจ็ดร้อยเพชรนะครับหลักๆก็หมดแล้วมั้งน่าจะมีประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็มีภารกิจพวกนี้อีกเนาะถ้าแบบไม่เติมเลยเนี่ยจะได้สาม สองร้อยเพชรนะครับพวกเนี้ย <laughs> แต่นานๆจะมาทีไม่ต้องนับหรอกถ้าเรานับแค่อาทิตย์หนึ่งก็พอนะครับ ก็หลักๆมีประมาณนี้นอกนั้นก็อยู่ที่ จี เอ็ม แจกอีกนะครับอยู่ที่ จี เอ็ม รางวัลที่ จี เอ็ม แจกอีกต่างหากก็ผมบอกไม่ได้อาทิตย์นึงมันจะแจกเท่านั้นเท่านี้นะครับแต่หลักๆที่เราทำได้นะครับก็คือมีประมาณนี้นะครับที่ผมทำเลยนะทุกวันเนี้ยเออผมมาบอกให้แล้วนะว่าวิธีหาเพชรผมยังไงนะครับหลักๆก็ประมาณนี้นะครับหนึ่งคือทำภารกิจทำภารกิจทุกอันน่ะในอาทิตย์หนึ่งอ่ะเราจะได้ หนึ่งพันหกสิบ นะครับแล้วก็รางวัลครอบครัวขั้นต่ำได้ห้าร้อยนะครับโกยเพชรขั้นต่ำนะครับถ้าโกยทั้งสองวันได้ สองพัน เพชรนะครับนี่คือขั้นต่ำนะครับโดมิโนผมเล่นทั้งเจ็ดวันนะครับได้เจ็ดร้อยนะครับเล่นลีกนะครับได้เก้าร้อยเพชรนะครับทั้งหมดเราจะได้เพชรพวกนี้อยู่ที่ ห้ พันหนึ่งร้อยสามสิบ เพชรนะครับในอาทิตย์หนึ่งที่เราจะได้นะครับคือ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ เพชรอันนี้คือขั้นต่ำนะครับนอกนั้นก็อยู่รางวัลที่ จี เอ็ม แจกอีกนะครับก็หลักๆมีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ถามผมเข้ามาว่าผมหาเพชรยังไงบ้างนะครับหรือถ้าใครไม่ทำอะไรเลยเล่นแค่ตรงนี้ก็ได้นะเล่นกันตรงนี้ก็จะได้อาทิตย์ละพันนอกนั้นก็รอ จี เอ็ม แจกเอาแล้วกันนะครับก็รางวัลของที่เราปิดวงปิดเว้นอะไรมากมายนะครับหลักๆที่ผมหาเพชรก็ มีประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับก็น่าจะหมดแล้วมั้งใช่ไหมน่าจะหมดแล้วแหละที่มันที่มันให้ทำทุกอาทิตย์ได้ที่ทำที่ให้ทำทุกอาทิตย์อันอื่นที่มาปะปลายผมจะไม่เอาที่แบบอันมาอาทิตย์บ้างไม่มาอาทิตย์บ้างนะครับเอออันนี้ผมจะไม่เอานะครับก็ตอนนี้รับเข้าครอบครัวสองคนนะครับสำหรับใครที่จะเข้ามานะครับทักผมมาได้นะครับว่างสองที่นะครับโอเคนะครับหลักๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบายบายไปแล้วนะครับ